จะขัน อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ขอบอกก่อนนะ ไม้เนื้อแข็ง โอ้โห เหลือๆ ตัวที่สอง โอ้โหไขควงกระแทกแบบแรงๆอีกหนึ่งตัว ก็เจ้าตัวนี้เลย tigron ผมเคยทำไปหลายคลิปละ นี่คือแรงบิดขนาด 160 นิวตันเมตรสำหรับเบอร์ที่ 3 ของเขานะ ก็คือเบอร์ที่ 3 คือสามารถที่จะปรับได้ตรงนี้นะ 45 นิวตันเมตร 120 นิวตันเมตร 160 นิวตันเมตร เบอร์ 3 โครงสร้างพลาสติก ABS มอเตอร์ brushless มีไฟ LED ส่องสว่างในที่มืด มากับแบตเตอรี่อยู่ที่ว่าจะเลือกแบตแบบไหนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด 16.8 โวลต์ 1.3 แอมป์ แต่ถ้าตัวอัปเกรดของเขาจะเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวขนาด 2 แอมป์ ซึ่งจะเป็นตัวขนาด 10 C rate แต่เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวขนาด 3 C rate หรือ 2 C rate ประมาณนี้ เป็นแบตเตอรี่ 18650 ด้านใน โครงสร้างพลาสติก ABS มาพร้อมกับแท่นชาร์จของเขาแบบนี้ แท่นชาร์จแบบนี้1อัน คือเป็นไขควงที่แบบกระทัดรัดแล้วก็มีความแข็งแรงดีจริงๆ อุปกรณ์ของเขาก็จะมีแถมมาให้พวกนี้ เดี๋ยวผมมา test ใช้งานลองดู เดี๋ยวผมมา test ใช้งานให้ดู กับเจ้าตัวไขควงกระแทกของทาง tigron ตัวนี้อันดับแรกเลย เดี๋ยวผมไม้เนื้อแข็งนะครับ ขอบอกก่อนนะ ไม้เนื้อแข็ง โอ้โห เหลือๆ ตัวที่สอง โอ้โห เหลือๆ แรงดีมากๆ เอาลองเปลี่ยนเป็นดอกสว่านสิ เป็นดอกสว่านใช้ได้ไหม ลอง test เจาะไม้ ดอกสว่านเจาะไม้ โอ้โห นี่ขนาดไม้เนื้อแข็งนะ คือแบบลงไปได้เลย เจาะเหล็ก เจาะเหล็กก็โอเค เจาะได้ผ่าน ใช้งานดีจริง วัดน้ำหนักให้ดู ชั่งน้ำหนักให้ดูว่าน้ำหนักแบบนี้นะ พร้อมใช้งานแบบนี้หนักเท่าไหร่เผื่อใครต้องถือขึ้นไปบนหลังคา 978 กรัม 9 ขีด 978 กรัม โอ้แรงดีจริง แนะนำเลย ฝากไว้ด้วยครับ เจ้าตัวนี้ครับ สว่านของทาง tigron สว่านไขควงกระแทกตัวนี้ของทาง tigron แนะนำเลยครับ